โยมเล่าให้ฟังว่า นะตอนมันเด็กก็พ่อแม่ไม่เคยพาเข้าวัดเลยนะ โตขึ้นมาไม่รู้จะเข้าวัดยังไงนะ พ่อมักจะบอกว่า เข้าไปทำไมวัดนะ จะดีจะชั่วมันอยู่ที่ใจของเราเนี่ย ปัญหาคือถ้ามันอยู่ที่ใจก็ดี ทีนี้มันอยู่แค่ปาก <laughs> ปัญหาอยู่แค่ปาก ดีแต่พูดอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาเจอทุกข์ขึ้นมาเอาใจไม่รอดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราได้ เข้าวัดเข้าวา ได้ฝึกแต่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวยังเป็นเด็กอยู่นะมาโชคดี นะมันไม่เคอะเขิน พออายุมากแล้วมาเข้าแล้วมันเขิน กลัวจะทำอะไรไม่ถูก <laughs> จะพูดกับพระยังไงดีนะ อายุมากแล้วจะปฏิบัติยังไงดี เดี๋ยวเขาจะว่าเอาอย่างนี้นะ เคร่งมากก็เครียดไม่เคร่งก็กลัวคนอื่นเขาจะตำหนินะสารพัดจะเป็น นะ มันมีโอกาสฝึกได้ก็ฝึกซะนะ ใครเจอทุกข์เร็วโชคดีไปนะ พอเจอทุกข์เร็วก็อยากจะฝึกตัวเองเร็วหน่อย นะคนเจอไม่เกิดมาไม่เจอทุกข์สักทีนะไม่อยากจะทำบางทีเป็นอย่างนั้น นะ ก็เพราะส่วนมากเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่มาปฏิบัติคือต้องเจอทุกข์ซะก่อนถึงอยากจะมานะ ถ้าไม่ทุกข์ก็ไม่ทำ ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรมอย่างที่ว่านะ นี่ทุกข์แบบไหนล่ะแล้วแต่นะบางคนเจอเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะ เข้ามายังไงนะแล้วมีความรู้สึกว่าไม่น่าจะแก้ไขอะไรได้นะ ก็ทำอะไรแบบที่โลกเขาทำดีกว่าอย่างเงี้ยนะ อกหักอะไรเงี้ย ที่จริงมันก็ทุกข์จะตายนั่นแหละนะทุกข์ยิ่งกว่าอะไรได้อีก <laughs> แต่ว่าก็วิ่งหาคนใหม่นะ อกหักรักใหม่ก็หายอกหักไปเองนะ แล้วก็อกหักซ้ำซ้อนอย่างนี้หนักบ่อยๆเข้าก็ชินไปเอง นะ อันนี้เป็นความคิดแบบชาวบ้านทั่วไปนะ แต่ว่าถ้าเราฝึกจิตตัวเองตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยนะฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าบางทีความทุกข์บางอย่างเนี่ยมันเป็น เกิดขึ้นโดยที่ไม่เป็นสาระอะไรที่น่าจะต้องทุกข์หรอกนะ อกหักผิดหวังอะไรกันแล้วแต่เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะต้องทุกข์เพราะอะไรเพราะมันเห็นแล้วไอ้ตัวขันธ์ห้าเนี่ยมันทุกข์มันอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้ว นะเกิดดับเปลี่ยนแปลง ทำอะไรก็มันไม่ได้สักอย่างบังคับให้มันเป็นยังไงก็ไม่ได้สักอย่างนะ แค่นี้ก็เห็นแล้วว่าทุกข์นะหายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์ก็จะว่าไปแล้ว นะโดยธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้น นะแต่คนทั่วไปมันเห็นที่ไหนแบบนี้นะ ต้องเจออะไรกระทบแรงๆถึงจะเรียกว่าทุกข์ แต่กระทบแรงขนาดไหนก็มาใช้อะไรไม่ได้เลยบางทีนะกลายเป็นจมปลักไปกับมันเจ็บ ป่วยทางจิตไปก็มีนะบางที เสียเวลาไปชาติหนึ่งนะ อยู่แบบบ้องบ้องงงงเพี้ยนเพี้ยนไปชาตินึงบางที เสียเวลาชีวิตไปชาติหนึ่งทำอะไรไม่ได้ แต่เกิดว่าเรารู้วิธีการฝึกจิตตัวเองแต่เดี๋ยวนี้นะ ดูที่มันทุกข์อะไรเนี่ย ดูบ่อยเข้าก็จะเห็นว่ามันไม่ต้องทุกข์อะไรหรอกมันทุกข์ของมันอยู่แล้วนะ เท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะมันทุกข์มันอยู่แล้วนะ มันไม่ใช่มันไม่ต้องทุกข์เพราะอะไรทั้งนั้นนะทุกข์เพราะว่าอะไรเพราะ มันเป็นตัวทุกข์อยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ ในรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยนะ มีแต่ว่าทุกข์มากหรือทุกข์น้อยนั่นแหละถ้าทุกข์มากก็ ถึงจะเห็นมันแต่ทุกข์น้อย เราก็จะรู้สึกว่าไอ้นี่มันคือความสุขแค่นั้นเอง นะแท้จริงแล้วมันไม่ได้สุขอย่างที่เราคิดนะ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าปัญญาเรามีมากน้อยแค่ไหนที่จะเข้าไปเห็น ที่เข้าไปรู้สภาวะต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ย อย่ามัวรอเวลานะ อย่ารอให้มันทุกข์มากไปกว่านี้นะ เพราะยังไงก็ต้องเจอกันทุกคนอยู่แล้วล่ะ ถ้าวันนี้สุขก็แปลว่ามันมีความทุกข์รออยู่ในอนาคตแค่นั้นเอง จะเพิ่งไปหลงไหลได้ปลื้มว่ามันจะอยู่ ยั่งยืนถาวร อะไรนักหนานะมาแล้วมันก็ไปนั่นนะ เรียนรู้จากมันซะ จะเห็นว่า นะสุขก็คือทุกข์อย่างหนึ่ง สุขก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ไม่คงทนถาวรนะเกิดได้ก็เปลี่ยนแปลงไปนะเป็นความทุกข์ ในไตรลักษณ์อยู่แล้วเนี่ยถ้าเห็นอย่างนี้ได้นะว่าโชคดีคนประเภทนี้นะ เดี๋ยวไม่แปลว่าจะเป็นพวกทุกขานิยมอะไรมาจากไหนนะ แต่ว่าเป็นพวกสัจจะนิยมคือเห็นตามความเป็นจริง เห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนี้นะ เห็นทุกข์ด้วยความเป็นทุกข์นั่นแหละ เห็นสุขด้วยความเป็นสุขนั่นแหละ เห็นอย่างที่มันเป็นอยู่นั่นแหละแต่เห็นว่าไอ้ที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันก็ไม่คงทนถาวรหรอกมาได้เดี๋ยวมันก็เปลี่ยน มาได้แล้วมันก็ไปอย่างนี้เป็นต้นนะแต่มันเห็นอย่างนี้ได้ถือว่า มีปัญญามากพอที่จะเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงได้แล้วอย่างนี้นะทีนี้คนโง่ก็พยายามกลบเกลื่อนนะ แม้กระทั่งบางคนก็ติดดีนะสังเกตดู นะ พอไม่ดีเกิดขึ้นนะก็พยายามกลบเกลื่อนให้ฉันนักภาวนานะไม่ดีไม่ได้นะจะมาคิดอะไรชั่วๆอย่างนี้ไม่ได้ พยายามกลบเกลื่อนตัวเองทีนี้ นะพวกติดดีนะจะเป็นอย่างนั้น นะถ้าไม่ดีไม่งาม ไม่เหมาะไม่สมก็พยายามกลบเกลื่อนตัวเอง ทั้งที่ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละลุ่มๆดอนๆขาดตกบกพร่องเงี้ยไม่มีอะไรสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ว่า นะคนทั่วไปก็พยายามที่จะ นะวิ่งหนีความเป็นจริงของชีวิตแค่นั้นเอง นะเพราะฉะนั้นลองศึกษาเรียนรู้ดูตัวเองทำความเข้าใจ ตัวเองให้มันชัดๆนะโลกมันเป็นอยู่อย่างนี้แหละ ธรรมชาติของชีวิตมันเป็นอยู่อย่างนี้นะ อย่าลืมนะวันนี้ห้องซูมนะมีส่งอารมณ์ไม่ได้ส่งกันมา เป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย2 เดือนแล้วมั้งเนี่ย นะติดนู่นติดนี่ติดคอร์สอะไรอยู่เรื่อยนะครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ส่ง นะก็วันนี้ก็มาเจอหน้าเจอตาหน่อยนะโยมก็ถามหาอยู่ มาพูดคุยสนทนาธรรมเนี่ยการสนทนาธรรมตามกาลเนี่ยเป็นมงคลนะพระเจ้าสอนอย่างนั้นนะ ในการสนทนาธรรมเนี่ยเป็นมงคลกับชีวิต เข้ามาสนทนาธรรมแล้วก็น้อมธรรมะไปสอนตัวเองแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเราสวดมนต์ก่อนเวลา